ขายกุ้งเต้นนะพี่น้องเอ้ย เจ้าแรก ร้านค้าตรงนี้ กุ้งกุ้งมันไม่เต้นแล้ว ต้องเปิดเพลงก่อนมันถึงจะเต้น นี่นะเป็นขอสามห่อห้าสิบอ่ะ กุ้งเต้น สามห่อหนึ่งร้อย ห่อเดียวยี่สิบ ไป โอ้วิศวะไปไหนแล้วนะ วิศวะเราไปไปกับเขาแล้วนะไปไหนนะ โอ้ ไปทำงานบ่ โอ้ดีดีเอาเอาไปด้วยเลย โอ้ คือหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ โอ้ลืมว่าจะเอารองเท้ามาให้คนไปทำงานแล้ว เดี๋ยววันว่างๆก่อน
ไปรับจ้างกันเถอะพี่ นี่เนาะตัวไหนวะ
โอ้ไปรับจ้างเก็บไม้ เออมีงานมีอะไรเอาเลยนะไปอยู่เฉยๆ มันไปทำงานมันไปรับจ้างเก็บไม้เออดีมากเลย รู้จักไปหารับจ้างแบบนี้แหละดีแล้ว เออ วิศวะไปหารับจ้างนะท่าน ดีมากเลย เออดีนะนี่ มันต้องแบบนี้นะไปหารับจ้งรับจ้างบ้าง เอาท่านหาเงินใช้ นี่ตัวอย่างที่ดีต้องแบบนี้นะท่าน หารับจ้าง เออ ได้ร้อยสองร้อยก็เอา เออ ดี นะ เจ้าต่อไป
อีเสียมีเอียตัวนะ
เออ
พอดีเออหนึ่งห่อพอดี
หนึ่งห่อ
เดี๋ยวจะเสียไปไหน
ค้าขายเยอะจังเนาะ หาตังค์คล่องเลย
ค่ะ
เออ
เออ
หัวไอ้ดอกตอนเท้า
โอ้เราเล่ากันดิยายเลยไม่มีตังค์สักบาทเดียว
เอ้า
เออยายก็มีอยู่แหละ
วันนี้เร่งเบอร์มี
เออ
เออตามใจกันเลยพูดถึงก่อน
อ่ะโอเคนะท่านเราขายกุ้งแล้ว นะหมดแล้วกุ้งเหลือแต่ปลาบัดนี้
ลาอะไรวะ
เออปลาปลาซิว
อันนี้เสียกันปอ
นะ
ไปกันรู้อะไรรู้